더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를.
เดี๋ยวย่างไปเห็นเก็บมากิน ชวนยายน้อมเฮ็ดแจ่ว <coughs> เฮ็ดพริกกับเกลือมากินกับมะม่วงเด้อ แก้จวดจักบาทเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า คือเป็นตาแซ่บแฮง
ยายน้อมเฮ็ด
โอ้ นี่พริกกับเกลือกับรสดีว่ะ
ข้าวคั่ว พริก ผู้ใดมักก็ใส่น้ำตาล น้ำทรายก็ได้
ม่วงหาเก็บเอานี่แหละครับ มา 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 มากินส้มมะม่วงมาเนี่ย โอ้ น้ำลายไหลครับ โอ้โห จะแซ่บ เป็นตาแซ่บ โอ้ แต่ว่ากินส้มคือสิส้มแฮง แต่ว่าคันสุกมานี่หวานหอมติ เป็นตาแซ่บ อันนี้เขียวเวยบ่นี่ ปอกอยู่นี่
หน่วยนี่เขียวเสวย
เขียวเสวยครับ
มันอ่อนมันก็ส้มคือเก่า
เขียวเสวยนี่มาต่างหาก อันนี้ก็เก็บมาเมื่อกี้ครับ โอ้โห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  มา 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 อื้อหือ
มากินมะม่วงกับอันพริกเกลือ
โอ้โหโห
แน่นอนแซ่บ
บ่ส้มเลยจ้ะ แซ่บอยู่ โอ้โห ใช้คำมึงไงมึง โอ้ จัดช่วงวะ เจน่ากินส้ม มา มา มากินมะม่วงดิ <laughs> โอ้ย บ่คือวัยรุ่นเลยเว้ย นี่คำใหญ่ๆ จังสิครับ มา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง น้ำมันบ่ายเช้าสะลึมสะลือ มันได้ยังง่วงนอนอยู่พอดีบัดนี้ มา ช่วงบัดนี้
แต่อายุ 10 กว่า 20 กว่า โอ้ แซ่บ
แซ่บคัก กินส้มนี่มันมีซ้ำผสมแม่นบ่ โอ้ แซ่บแซ่บ
แซ่บอีหลี
ปลายังมองอยู่ ปลาอยู่ เป็นส้มครับ อันเขียวเสวยนี่เพิ่นบ่ค่อยอยากส้มปานใดดอก แต่ว่าอร่อย อร่อย สุกมากแซ่บเนาะ เขียวเวยเนาะ นี่ เอายังไงจังซี่เลยครับ มา โอ้ย ยอด สุดยอด <laughs>
หล่นถิ่มเลย
โอ้ ส้มตำ เก้าอี้มันก็เปียกเนาะ บ่ไหว เอานี่ละ เอาจั่งซี้ละ มา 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 นี่มันสิส้มคัก อันนี้ใส่ก้อย
ก้อย
แถวบ้านนี่สิมักก้อยนกก้อยอิหยังไปซั่นเนาะ ก้อยกะปอมครับ เนี่ย สุดยอด ส้มดี
ตอนนี้อึดแล้ว
แต่กี้เขาจะเอิ้นมะม่วงน้อย ม่วงน้อยเนาะ แปลงไหน
น้อยมันก็ซุ่ม
ม่วงน้อยนี่กับม่วงป่านี่สิเกิดก่อน สิมีก่อนมะม่วงอื่นๆ
ตอนนี้หวานเย็น ไม่ใช่ม่วงป่า ไม่ใช่ม่วงน้อย
ม่วงน้อยอยู่ต้นตีนบ้านแต่กี้ ต้องถือสาวไปหาต่อยเอาล่ะแต่กี้ ซุมื้อนี้จักม่วงหยังมีอยู่ทุกฤดูโลด
มันเห็น มันเห็นอันม่วงสามฤดู นั่นได้หลายลาดเดียว
ม่วงสามฤดู
โคตรดกคักเดียว
ต้นเตี้ยๆ แต่ว่าลูกดกๆ อ่ะ ม่วงเนี่ยสามฤดูป่ะ
สามฤดู แต่ว่า ครับ ถัดมาทางอันเฮือนแต่ว่าเป็นม่วงมัน บ่สมนะ
ม่วงมัน โอ้ แม่นเฮือนเจ๊หวาพาเพลินนี่แฮงดกครับ บักม่วงเนาะ ต้นบ่สูงเลย แต่ว่าลูกดกอีหลี ลมมาจั่งซี้หล่นหมดแล้วบ่จัก <laughs> ลมอันนี้มันสิหมุนจั่งซี้เนาะ หมุนหมุนหมุนจั่งซี้แหละครับ ของที่อยู่กับพื้นแทบบ่นั่นเนี่ยมันสิปลิวขึ้นไป ฝาแบบนี้กลมๆ สองอันเนี้ย ปุ่นปลิวข้ามไปทางปุ่นครับ <laughs> โอ้ย อยู่ท่งอยู่นา อยู่ที่โล่งๆ นี่ก็สิเป็นแบบพายุงวงช้างแบบหมุนๆๆๆ น่ะ เฮ้ย ตาย้าน
หน้ามันแบบ ข้างหน้ามันสูง
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้พาทุกคนมากินบักม่วงครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ BL Channel นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ